หลังจากที่ได้ไป ประสาน ท้ายรถเขานะฮะก็ มีแค่ถลอกตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ แตกนะครับ แต่ผมก็ได้เอากาวร้อนเนี่ย ประสานเป็นที่เรียบร้อยทำให้ ดูดีเหมือนเดิม <laughs> นะแล้วก็ตรงนี้ถลอกนิดหน่อย ไม่ใช่รอยนี้นะรอยนี้รอยเดิมแต่เป็น เมื่อชนท้ายเขาใช่ไหมตรงเนี้ย มันมุดเข้าไปใต้กันชนท้ายเขานะครับ มีเท่านี้แหละที่เสียหายแล้วก็ตรงนี้นิดหน่อย ถลอก ถลอกถลอกถลอก ตรงนี้แตกถลอกแค่นั้นครับที่เหลือไม่มีอะไรแล้ว สะดูดีเหลือเกิน อันนี้อะไรไม่รู้ น่าจะวันนี้เปล่าวะ ไม่น่าใช่ เออ <laughs> นะครับโอเคมีเท่านี้แหละ ไว้เจอกันใหม่นะจ๊ะดูดีครับขับได้เหมือนเดิม